สวัสดีจ้า พี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ โอ้ย อากาศเนาะ จะหมดพฤษภาแล้วจ้า อากาศบ้านใครร้อนไหม ที่นี่ลำพูนร้อนมากๆ นี่จ้า แต่เรามาพูดเนื้อหา <laughs> อย่าเพิ่งบ่น เนื้อหานี่ก็คือ เงินไหลมาแคะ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 นี่จ้า เงินไหลมาจ้า อันนี้แคะนะจ๊ะ เงินไหลมาแคะนี่ก็สวยนะ แต่อันนี้จะแน่นเนาะ เดี๋ยวพี่อังก็จะแยกเหมือนกันนะจ๊ะ ลักษณะใบก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่จ้า เงินไหลมาแคะนะจ๊ะ เหลืองอะ <laughs> คือมันอยู่กลางแดด จริงๆไม่ชอบแดดเลยนะจ๊ะ ใบไหม้เหมือนกันนะจ๊ะ นี่ และอันนั้นก็คือเงินไหลมาปกติ ไม่ใช่ปกติอีกประเภทนึง <laughs> มันร้อนร้อนแล้วพูดผิดพูดถูก นี่จ้า อันนี้คือเงินไหลมาเหมือนกันนะจ๊ะ สวยเนาะพี่อังว่าสวยนะ แยกก็ง่ายง่าย อยู่ในน้ำก็ได้นะคะ อยู่ในดินก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเงินไหลมาแคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเงินไหลมาแคะจ้า จ้า วันนี้ร้อน <laughs> บ่นอีกแล้ว เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ อันนี้คือกุหลาบหินค่ะ เราร้อนนะ แต่เขาชอบความแสงแดดจัดๆนะจ๊ะ ช่วงเช้าถึง 11 โมงนะ อันนี้คือแดดจัดเกิน อันนี้คือเกินไป <laughs> ให้ดูเฉยๆว่าอากาศมันร้อนๆ แต่ก็ยังมีประเภทที่ชอบความร้อนนะจ๊ะ โดนฝนไม่ได้นะคะ พวกนี้เดี๋ยววันหลังจะมาแยกนะคะ เป็นพวงๆอย่างนี้เลยเนาะเนี่ย อิ่มน้ำอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ตระกูลแคนตัสนะจ๊ะ กุหลาบหิน อิ่มน้ำอย่างนี้เลย ถ้าโดนฝนก็แย่เหมือนกัน พี่อังมีเป็นสิบๆกระถางเลยนะจ๊ะ จะทำขายแต่ไม่มีใครซื้อ เขาไปเล่นอันเล็กๆ ขนาดขาย10 บาทยังไม่มีคนซื้อ นี่จ้าเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะจ๊ะ อันนี้คือเงินไหลมาแคะนะจ๊ะ นี่ แตกแล้ว เดี๋ยวพี่อังจะแยกให้ดูนะจ๊ะ เงินไหลมาแคะนี่เป็นไม้มงคลนะจ๊ะโหมันทั้งเหลืองทั้งแห้งเนาะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเอาใส่อุปกรณ์ก่อน นี่จ้า ดูดซับสารพิษต่างๆนะจ๊ะภาวะมลภาวะ ไม่ใช่ภาวะ มลภาวะปนเปื้อนในอากาศ เดี๋ยวพี่อังนึกก่อนนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะที่สำคัญมันไม่ค่อยมีแมลงนะ นอกจากหอย ไม่ค่อยมีแมลงอะไรรบกวนเขาเลยแหละ เสริมมงคลในชีวิตนะคะ เหมือนเงินไหลมาที่ตัวนั้นเลยนะจ๊ะ เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นเยี่ยม ไว้ในอาคารได้นะจ๊ะ นี่ลักษณะเขาก็จะเป็นกอหนึ่งเนาะ มันแตกเร็วมากอะค่ะ เป็นไม้ที่มีประโยชน์เยอะมากนะคะ เรียกทรัพย์ ให้ร่ำรวยมั่งคั่ง มั่งมี เสริมมงคลชีวิต นี่ค่ะ ที่สำคัญเลยเขาฟอกอากาศดีมากๆนะคะ ตัวนี้นะ ฟอกอากาศดีมากๆ ปลูกไว้เลยค่ะ ต้นไม้ไหนฟอกอากาศ เพราะอีกหน่อยอากาศบ้านเราก็จะร้อน <laughs> ไม่ใช่ร้อนอย่างเดียวครับ มลพิษเยอะด้วยครับ ขนาดอยู่ทางเหนือนะคะ อยู่ในป่าในเขาอะเขาเผานู่นเผานี่กันที่เขาประกาศห้ามเผาใช่ไหมคะ แสบจมูกแสบตาหมด นี่อยู่ในป่าในเขานะ นึกถึงคนที่เขาอยู่นอกๆเนาะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาแยกกันนะ แยกกันง่ายมากๆเลยค่ะ ตัดนะคะ ตัดพวกที่ไม่สมบูรณ์ออก นี่นะคะ พี่อังจะตัดออกเลย เพราะว่ามันจะอันนั้นเกิน นี่นะคะ ตัดอย่างนี้เลยเนาะ เนี่ย เอาที่สมบูรณ์นะ อันนี้ก็ได้ต้นหนึ่งนะ ถ้าปลูกใส่จะกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาเป็นแบบถ้าเกิดว่ากระถางเล็กเขาก็จะแคะลงไปอีกนะ มันก็น่ารักตั้งมุมนู้นมุมนี้ของที่เราจะพักผ่อนเนาะ โต๊ะทำงาน หรือว่าคาเฟ่ร้านกาแฟต่างๆเนาะเขามีอยู่แล้วล่ะค่ะ ไม่พลาดร้านพวกนี้นะคะ นี่พี่อังจะเอาเฉพาะที่สมบูรณ์ไว้เลยนะคะ จังหวัดไหนร้อนบ้างไหม <laughs> ที่นี่เนี่ย เอาไปตากแดดค่ะ มันถึงเป็นอย่างนี้นะคะ คนที่บ้านนี่แหละ <laughs> เอาไปตากแดด มันแดดเกิน 40 กว่าองศาค่ะ 43 องศา นี่นะจ๊ะ รากเยอะเราก็จะถอน เอ้ย เราก็จะตัดออกนะ เห็นไหมนี่ค่ะ มีน้ำ เพราะว่าอากาศมันร้อน คอแห้งตลอด แล้วก็พูดผิดพูดถูกตลอดเวลาเลย นี่นะจ๊ะ นี่ จะตัดออกเลยพี่อังจะตัดชึบชึบอยู่ในน้ำก็ได้นะจ๊ะ อยู่ในน้ำซึ่งแบบเราเอาใส่แจกัน แล้วก็มีดินวิทยาศาสตร์หรือไม่มีก็ได้ แล้วก็ 3-4 วันเปลี่ยนน้ำที เพราะว่าเดี๋ยวน้องยุงจะมาฟักไข่ นี่นะจ๊ะ ไม่ต้องยาวเกินก็ได้รากเพราะว่าเขาไม่ตาย นี่นะ การขยายพันธุ์ของเขานะคะ พี่อังจะเอาใส่กระถางเล็กๆ เอาไว้มุมกาแฟ เดี๋ยวเขาจะมีมุมกาแฟ <laughs> หน้าฝนหน้าหนาวนี่แหละค่ะ แต่ฝนยังไม่มาสักทีจะสิ้นเดือนพฤษภาแล้ว แปลกจัง โลกร้อนละ เดี๋ยวนี้นะคะ โลกร้อน คนก็ร้อน การเมืองก็ร้อน <laughs> นี่จ้า จะใส่อย่างนี้เลย พูนๆนิดนึง เพราะรดน้ำเดี๋ยวยุบเนาะ นี่จ้า จะตกแต่งเหมือนเศรษฐีเรือนนอกก็ได้นะจ๊ะ นี่ อึ๊บ อย่างที่พี่อังเคยทำอย่างนี้ก็ได้นะ ก็น่ารักนะคะ ถ้าจะตกแต่งแบบนี้ก็น่ารักนะ แต่กระถางอันนี้มันมีอยู่แล้วเนาะ ก็จะใส่สองกระถางเอาไว้สองด้าน เอาไว้สองมุม อันนี้เรากะไว้แล้ว เราก็เลยทำแบบนี้ นี่จ้า ถ้าใครอยากสะสมแล้วยังไม่มีนะคะ ซื้อที่ตลาดนะคะ หรือร้านขายต้นไม้ ซื้อแค่ต้นเล็กๆต้นเดียวก็พอนะคะ หมายถึงกอหนึ่งหรืออะไรเงี้ย แล้วเรามาขยายเอานะคะ ประหยัดดีแต่ว่าคุณภาพ เพราะว่ามันจะขยายออกเรื่อยๆ นี่นะคะ พี่อังจะเอาสัก 3 มุมแล้วกัน จริงๆต้นเดียวก็พอนะคะ แต่พี่อังอยากได้เร็วๆนิดนึง ยังไม่ได้ทำมุมกาแฟเลยค่ะ เตรียมต้นไม้ไว้ก่อน <laughs> หน้าหนาวปีนี้จะทำชานะจ๊ะ ทำชากิน เพื่อคุ้มป้องกันโรคภัยต่างๆก่อน เราจะต้องหากินแต่ที่ของมีประโยชน์นะ เพราะว่ามันมีอะไรมากมายที่เดี๋ยวนี้เราตามไม่ทันละ แล้วก็เป็นภัยกับร่างกายเรา คนทางเหนือเนี่ยนะคะ เป็นเบาหวานกันเยอะมากๆ จนต้องงดของโปรดก็คือข้าวเหนียวนะคะ เป็นโรคไตก็เยอะเพราะกินเค็มนะคะ กินเค็มมากก็เป็นโรคไตนะ พี่อังจะทำอย่างนี้เพื่อเวลาเขาแตกมานะคะ แต่ละกอเห็นไหมคะ เขาก็จะแตกเต็มไปหมด มันก็จะไม่แออัดนึกออกไหมคะ ไม่แออัดแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นพุ่มนะคะขอทำอีกต้นหนึ่งนะ รากยังยาวอยู่นะ งั้นตัดอีกประมาณนี้นะคะ ทำ3มุมเพื่อที่เวลาเขาแตกออกมาแล้ว มันก็จะไม่แออัด แล้วมันก็จะเป็นพุ่มพอดี แล้วถ้าเกิดว่ามันแออัดเมื่อไหร่ เราก็เลือกใบนะคะ เลือกใบที่มันไม่สมบูรณ์นะ ตัดออกไปเลย เลือกใบที่ไม่สมบูรณ์แล้วเราก็ตัดออกนะคะ ยังไงก็ไม่ตายค่ะ เลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงง่าย แล้วก็ดูดซับสารพิษดี แล้วก็เรียกทรัพย์ สุดยอดเลยนะคะ พูดถึงนะ นี่นะคะ เอาอันนี้ดีกว่า ตัดอีกหน่อยหนึ่ง นี่จ้า อันไหนไม่สมบูรณ์ใบไม่สมบูรณ์ไม่ต้องเสียดายนะจ๊ะ ตัดทิ้งไปเลย ถ้าสวยๆแล้วมีหินเนาะหินขาวๆอะค่ะ พี่อังก็จะซื้อนะ ถ้าไม่มีไม่กล้าไปเอาที่ลำธารเนาะ <laughs> เขาบอกน้องเหลือมเยอะมากเลย <laughs> เอาหมาไปขู่มันก็ไม่ใช่กลัวนะ โอ้ยังไม่เห็นค่ะ ยังไม่เคยเห็น แต่เขาบอกเยอะ เพราะมันเป็นป่าไผ่นะคะ มันเป็นเขาเรียกฝายเนาะทางเหนือ เป็นป่าไผ่มันชอบหรือยังไงก็ไม่รู้ นี่นะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้ พี่อังปลูกห่างๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะแตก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 แล้วก็เป็นพุ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าใบไหนไม่สมบูรณ์ไม่สวย เราก็จะตัดทิ้งนะ นี่ เนี่ยเคยซื้อมา 35 บาทนะคะ ไม่ใช่อันนี้นะคะ เล็กกว่านี้อีกนะคะ แล้วแป๊บเดียวมันก็ขยายนะ ส่วนใหญ่พี่อังก็จะซื้อแหละ ไม่ได้ขอหรอก นอกจากเขาจะตัดทิ้ง อันนั้นคือโอเค <laughs> ไม่กล้าขอ <laughs> นี่นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้คือกระถางใหญ่เนาะ กระถางใหญ่ นี่ เงินไหลมากับพี่อังจ้า เป็นต้นไม้ที่เรียกทรัพย์นะ ให้ร่ำรวยมั่งคั่ง มั่งมีเนาะ เงินไหลมาเทมาเนาะ แต่ที่สำคัญเลยอ่ะที่พี่อังว่าก็คือดูดซับสารพิษนะคะ มลพิษต่างๆ ที่ปนเปื้อนมากับอากาศ ปลูกไว้เยอะๆ รอบๆทำให้มันสวยๆ ถ้าทำเป็นพุ่มแบบนี้แล้วนะคะ แล้วไปใส่ในเขาฤาษีเนาะที่เป็นจานพัดลมอะตั้งบนเขาฤาษีก็สวยมากเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้กับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ กดติดตามช่องพี่อังด้วยนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ